สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ อยู่กับผม DonnyXseed นะครับ เราจะทำคลิปพูดไปเรื่อยนะฮะ ประมาณ หนึ่ง นาทีถึง สอง นาทีแล้วกัน ไม่เกิน สาม นาทีนะ เพราะว่าอ่าเป็นการฝึกพูดด้วย ตอนนี้กลับมาทำคลิปใหม่ แล้วก็ต้องสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ สร้าง คอนเทนต์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นแนวทางใหม่ๆนะครับ ก็อยากจะทำให้ว่าตัวเองพูดให้มันคล่องเหมือนเมื่อก่อน ทุกวันนี้กลับมาทำคลิปนั่งพูดแบบอายกล้องอ่ะไม่กล้าพูดก็เป็นอะไรที่แบบ เออแบบหยุดไปนานเกินไปนะเราเลยเลยทำให้เราแบบว่า ไม่ ต่อเนื่อง <laughs> เห็นกล้องแล้วแบบเอ้ยอายเว้ยอายเว้ยอายว่ะ <laughs> อายว่ะนะอยากทำให้มันเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนทำคลิปแบบลงวันเว้นวันเลยนะฮะก็จะพยายามทำให้ได้มากที่สุด แล้วก็แนวทางช่องของตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปก็คือทำคลิปสั้นจะเยอะหน่อยนึงนะฮะเพราะว่าคนเราทุกวันนี้ชอบดูอะไรที่มันสั้นๆนะดูอะไรที่มันรวดเร็วทันใจแบบแป๊บเดียวก็ปัดผ่านปัดผ่านปัดผ่านแล้วนะก็ต้องเข้าใจยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับดูอะไรต้องรวดเร็วทันใจมัวแต่ยืดยาดเหมือนเมื่อก่อนนี้สงสัยก็น่าจะ ดูไม่จบคลิป <laughs> นะไม่รู้เรื่องว่าตกลงทำอะไรจะพยายามทำให้มันรวดเร็วกระชับนอกจากจะเป็นงานที่แบบว่าเราสนใจที่อยากจะเก็บจริงๆก็คือไปถ่ายข้างนอกตามงานตามบูธต่างๆหรือว่าตามอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมันจะได้คลิปยาวๆนะครับผมวันนี้ก็พูดกันไปก็แบบว่า กลับมารื้อฟื้นความทรงจำ ดีๆหลายๆอย่างนะอยากจะกลับมาทำให้มันเหมือนเดิมนะครับผมพูดไปก็ อยากจะ อยากจะกลับเป็น DonnyXseed คนเดิมให้เร็วนะ เฮ้ย <laughs> เปิดเล่นๆเปิดเล่นๆไม่ได้นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามช่อง DonnyXseed ด้วยแล้วก็ฝาก กดเขาเรียกว่าไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันหรือว่าอยากให้เป็นแนวทางไหนอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมลองคอมเมนต์ให้ผมรู้หน่อยแล้วกันนะใครที่ติดตามผมอยู่นะแล้วขอบคุณที่ยังแบบว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็พูดไปเรื่อยสองนาทีแล้วเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันแบบเรียวๆเลยลงกันแบบนี้เลยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะพูดไปเรื่อยไปเรื่อยๆก่อนนะเอาสักหกสิบคลิป ฝึกตัวเองไปก่อนนะครับบ๊ายบาย